ที่สำคัญครับผมอยากฝากเตือนไปยังกลุ่มดารานักแสดงนะครับอินฟลูเอนเซอร์นะท่านเป็นคนสาธารณะ เป็นคนที่พี่น้องประชาชนรักและศรัทธา
ท่านแล้วท่าน ได้ดูข่าวไหมคะ รัฐบาลเขาจะออกหมายจับพวกโดรงดารา อินฟลูเอนเซอร์ TikTok Star ซูเปอร์สตาร์โน่นนี่นั่น หรือว่าใครทุกคนที่มา call out ที่เมืองไทยนะคะ เขาจะจับ เขาจะแจ้งจับ ข้อหาอะไร
สร้าง fake news
fake news วะซาน fake news คืออะไร
ท่านพูดแต่ว่าวันนี้บ้านเมืองเสียหายเพราะโควิดเพราะไม่มีวัคซีนที่ดี มีคนตายมีคนเสียชีวิตจำนวนมาก เป็นความผิดของรัฐบาล
มันเป็นความจริงที่คุณบริหารประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้ล่มจมด้วย
ท่านพูดแต่ด้านเดียวนะครับ
จะด้านเดียวด้านไหนไหนล่ะ ก็พูดทั้งสองด้านอยู่ตรงกลาง ดีก็ดี ไม่ดีก็ไม่ดี ถูกก็ถูก จะให้ว่าตรงไหน ตรงไหนด้านเดียว ก็คุณเอายาเน่าๆมาฉีดให้ประชาชนซีโนแวคคุณจะเอาไหมล่ะ
เราได้จัดหาวัคซีนมา อย่างดี ตามมาตรฐาน
องค์การอนามัยโลกเขายังไม่ยอมรับเลยว่ามันไม่ดีเท่าไหร่ ก็ในเมื่อมันบ่ดีสิเอามาฉีดประชาชนอย่างล่ะ ก็เจ้าก็ไปฉีดเองที่ล่ะ
และเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเรามีจำนวนคนฉีดวัคซีน
ซีโนแวคอ่ะ
เป็นอันดับ2ในภูมิภาคอาเซียน
ใครอยากฉีดบ้าง ก็ไม่มีใครทางแถวยุโรปเขาก็ไม่เอามาฉีดนะคะซีโนแวคอะค่ะฉีดไปก็ตายจะฉีดไปทำไม แล้วบอกว่ารัฐบาล บริหารประเทศ ชาติด้วยอะไรนะเขาเรียกว่าอย่างก็ บอกว่ารัฐบาลที่ประเทศชาติล่มจม ก็มันล่มจมบ่ล่ะน่าสงสารประชาชนเนาะแล้วไม่ให้เขาพูดอย่างนั้นจะทำยังไงอ่ะทุกคนก็มีปาก ทุกคนมีปากก็พูดได้แหมทำเป็นรับฟังไม่ได้ที่เขาพูดบอกว่าคุณบริหารประเทศไม่ดีโน่นนี่นั่น ก็ยอมรับความจริงสิก็ในเมื่อคุณบริหารประเทศบ้านเมืองไม่ดี แล้วจะให้เขา ยกยอปอปั้นยองยอสรรเสริญตัวเองตีจะบ้าเหรอใครจะไปยกยอปอปั้นตัวเธอล่ะในเมื่อเธอบริหารประเทศห่วยแตกขนาดนั้น ประชาชนจะไม่มีแดกแล้วเนี่ยจะให้เขาแดกอะไร นอนข้างถนนตายข้างถนน นอนตายอยู่กองอยู่บนบ้านก็มี และอีกอย่างนะอีจำนวนโควิดที่ติดโควิดหรือว่าติดตายจากโควิดอ่ะอันที่ไม่นับก็เป็นล้านๆเป็นถมเถม แล้วจะไม่ให้เขาไม่พูดได้ไงอ่ะก็ในเมื่อตัวเองทำไม่ดีแล้วจะให้ย่องยอยกยอเหรอใครจะไปยอมึงวะ ผีบ้า อ้ายใช่เซอร์ ใช่เซอร์ หามไงเงีย โมโหศูนย์ กับแฟบปีอันหกเลยห้าแดกอะ ศูนย์นี่อ่ะ ก็นั่นแหละ ยอมรับความจริงซะเถอะจะมาหาข้ออ้าง จะมาว่าประชาชนอยู่ได้ ว่าไม่อยากยอมรับความจริงแหมก็แค่ยอมรับก็ยอมรับไปสิ ก็ออกไปก็ให้คนอื่นเขาที่ทำเขา คนที่เขาทำเป็นทำบริหารประเทศชาติบ้านเมืองได้ดีให้เขามาทำจะมาหึงหวงไว้ทำไมเก้าอี้อย่างที่บอกเก้าอี้เน่าๆอะไรจะเอาไปยังนี่ ก็ยอมรับไปสิ จะมาเอาโน่นเอานี่ระบบโน่นระบบนี่มาทำร้ายประชาชนอีกทั้งที่ตัวเองทำผิดก็ยอมรับทำความผิดไปสิ เซ็งกาแฟกับโหคาแดกดาก อารมณ์เสีย ไปละจบข่าวอสมท ชิ อย่านะอย่านะอย่ามาว่ากูนะ